สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานบอร์ด Esp8266 กับ Relay 4 Channel นะครับ แล้วก็ให้ control ผ่านแอป Blynk นะครับ เมื่อท่านทำการเข้าแอป แล้วก็ทำการล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ New Project นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตั้งชื่อนะครับว่าเป็น Relay 4 Channel นะ แล้วก็เลือกบอร์ดเป็น Esp8266 นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Wi-Fi นะครับ ส่วนธีมก็จะเลือก Dark หรือเลือก Light ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ Blynk ก็จะทำการส่งโทเค็นไปยังอีเมลของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะนำโทเค็นนะครับ ไปกรอกในโค้ดของเรานะครับ กดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดไปที่เครื่องหมายบวกมุมขวาบนนะครับ เลือกไปที่ Button นะครับ ทำการกดค้างนะครับ แล้วก็ขยายให้เต็มนะครับ เลือกมาให้ครบ 4 อันนะครับ เมื่อครบ 4 อันแล้วนะครับ ให้กดไปที่อันแรก 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็จะตั้งชื่อว่าเป็น Relay 1 นะ เลือก pin เป็น Visual เลือกเป็น V0 นะครับ หลังจากนั้นเลือกโหมดเป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็ตรง Label จากตรง Off ก็ให้เปลี่ยนเป็นว่าปิด แล้วก็ตรง On ให้เปลี่ยนเป็นเปิดนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ให้ใหญ่สุดนะครับ เลือกเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับ แล้วก็กดกลับครับ ส่วนอันที่2นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าเป็น Relay 2 นะครับ เลือก pin เป็น Visual V1 นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรง Label Off เป็นปิดนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ On ก็เป็นเปิดนะครับ เลือกฟอนต์ใหญ่สุดเลือกเป็นสีฟ้านะครับ กดกลับนะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็ทำในลักษณะเดียวกันครับ ตั้งชื่อว่าเป็น Relay 3 นะครับ pin เป็น V2 นะครับ เลือกโหมดเป็นสวิตช์ Label จาก Off ก็เป็นปิด On ก็เป็นเปิดนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ให้ใหญ่สุดเลือกสีเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น Relay 4 นะครับ เลือก pin เป็น Visual เลือกเป็น V3 นะครับ เลือกโหมดเป็นสวิตช์นะครับ ตรง Off ก็เปลี่ยนเป็นปิดเหมือนเดิมครับ On ก็เป็นเปิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ใหญ่สุดนะครับ แล้วก็เลือกสีเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ เมื่อครบทั้ง 4 อันแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่สามเหลี่ยมมุมขวาด้านบนนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนำโทเค็นที่อีเมลนะครับ ไปกรอกในโค้ดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโค้ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนำโทเค็นในอีเมลนะครับ เดี๋ยวเราจะมากรอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากรอกชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เป็น password ของ Wi-Fi ของเรานะครับ ที่จะให้บอร์ด Esp8266 เชื่อมต่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านนะครับไปดาวน์โหลดโค้ดนะครับเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บThe Invention นะครับของทางร้านเรานะครับ ซึ่งผมได้เขียนโค้ดไว้ ในเว็บนี้แล้วนะครับ ให้ท่านเลื่อนมานะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ จะเจอคำว่าดาวน์โหลดโค้ดนะครับ ให้คลิกไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการดาวน์โหลดมานะครับ ซึ่งผมมีโค้ดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับให้ท่านไปที่อีเมลของท่านนะครับ ที่ Blynk ได้ทำการส่งโทเค็นมาให้นะครับ จะเป็นชื่อ Blynk นะครับ แล้วก็จะมีชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับโทเค็นอยู่ตรงนี้นะครับ โทเค็นจะอยู่ตรงนี้ให้ท่านทำการคัดลอกไปเลยครับ คลุมทั้งหมดกดคัดลอกครับ แล้วก็ไปวางในโค้ดนี้นะครับWi-Fi นะครับ ก็ใส่ชื่อ Wi-Fi ของท่านเลยนะครับ เมื่อท่านทำการใส่ชื่อ Wi-Fi แล้วก็ password เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านไปเลือกบอร์ด นะครับ เป็น Esp8266 นะครับ แล้วก็เลือกเป็น OC 1.0 นะครับ แล้วก็พอร์ตนะครับ พอร์ตที่ท่านได้ทำการเชื่อมต่อกับบอร์ดไว้นะครับ หลังจากนั้นให้ลองทำการ compile ดูนะครับว่าโค้ดถูกต้องไหมนะครับ เมื่อ compile เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นว่า done compiling นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดได้เลยครับ เมื่อท่านทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านมาที่แอป Blynk ของท่านนะครับ ก็ทำการใช้งานดูนะครับทำการทดลองดูนะครับว่าแอปเชื่อมต่อกับบอร์ดได้ไหมนะครับ มาลองทดสอบกันดูนะครับ ก็จะสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ ตั้งแต่ดวงที่ 1 ถึงดวงที่ 4 นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ